วันนี้ ปีเตอร์อยากทำกับข้าวสักเมนูหนึ่ง เขาก็ได้ลุกขึ้นมาเตรียม เตรียมเครื่องแกงครับ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้น ขอทำ เครื่องแกงให้เสร็จก่อนครับ เมนูที่ว่านี้เป็นเมนู ของรัฐนองจอก ทางทิศตะวันตกเฉียงออกของประเทศไทย ก็ใช้แค่พริกแกง ที่ตำพอหยาบๆ พอที่ได้เสร็จแตก พอตำได้เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้ เพื่อ จะได้สะดวกในการแยก เอาไปผัด ส่วนครกนั้น ก็เอาไปใส่น้ำ น้ำล้างครก ทางลัดน้องจอก วันนี้ก็ใช้กระทะเหล็ก กระทะเหล็กเผา มันร้อนดี จับถนัดมือ ร้อนไว ทำอาหารอร่อย พอตั้งจุดไฟกระทะพอร้อนแล้ว ก็เอาพริกแกงที่เราโขลก ใส่เข้าไป แล้วก็คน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  เห็นหอม สามบ้านเจ็ดบ้าน ส่วนปีเตอร์นั้น เขาก็กำลังทำอย่างขมักเขม้น เขาก็ว่าพริกแกงนั้นจะไหม้ พอพริกแกงเริ่มหอมแล้ว เราก็ ใส่เป็น หมูสับ ที่เราได้ไปซื้อไว้จากห้าง แมคโครขุดดิน มันเหลืออยู่ในตู้เย็นเราก็เอามาทำ กับข้าวให้เป็นเมนูนี้กันครับ พอหมูสุก เราก็ ใส่น้ำล้างครก มันอร่อยตรงนี้ครับ น้ำล้างครก มันจะนัว เอ้ยไม่ใช่ครับที่นัวนี่ครับ น้ำปลาร้าใส่ไปสักนิดนึง พอมีความหอม แล้วเราก็ปรุงรส ใส่เกลือใส่ผงชูรส เอารสชาติที่เราถูกใจ พอสแต็กไปแล้วเราจะได้อร่อย พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ผักครับ เลือกใส่ผักที่มันสุกยากหน่อย อย่างเช่นมะเขือ ผมก็ใส่มะเขือกับข้าวโพดอ่อนลงไปก่อน พอผักเริ่มจะมีอาการสุกๆ เดี๋ยวเราจะใส่ผักที่เหลือก็คือกะหล่ำปลีที่เราซอยไว้ ซอยยับซอยยับ ปีเตอร์ก็ได้ใส่ไป ตอนนี้กลิ่นมันคละคลุ้ง น้ำลายแตก ปีเตอร์ก็ได้แต่ปาดน้ำลาย เริ่มแล้ว คราวนี้เราก็รอแค่ผักมันสุก ช่วงที่รอผักสุก เจอกันนึกได้อีกเมนูหนึ่ง ไข่เจียวนั่นเอง ไข่เจียวร้อนๆ ตีไข่รอไว้ ตอนนี้ผักสุกแล้ว ก็ใส่ผักชีต้นหอมที่ซอยไว้ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เมนูนี้นะครับ ของรัฐหนองจอกก็คือ อ่อมผักรวมใส่หมูสับ เป็นเมนูง่ายๆ ที่จะแตกกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมไข่เจียว ปีเตอร์ไม่อยากจะบอกว่ามันแซ่บแค่ไหน มันเป็นเมนูของทางทิศตะวันตกเฉียงออกของประเทศไทย ที่เขานิยมกินกัน เขาจะกินคู่กับไข่เจียวหรือว่าปลาทอด ก็เข้ากันดีอยู่ ส่วนเราวันนี้เลือกเป็นไข่เจียว ตั้งกระทะร้อนๆ ตีไข่เสร็จก็ใส่ลงไป กลิ่นหอมของไข่เจียวเตะจมูกปีเตอร์ ปักปักปัก ดูสิครับ มันน่ากินแค่ไหน โอเค ผมก็ทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมขอตัวไปสแต็กก่อนนะครับวันนี้ ลาทุกคนก่อนนะครับ